สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนนะคะกะมาพบมาพอกันอีกคือเก่าเนาะที่ช่องสาวิตรีพารวยนะคะ ก่อนอื่นแอดฝนกับขอสรุปเลขของวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 วันที่ 9 พฤษภาคม65เด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าเลขมันออกตัวใดเนาะ เลขที่ออกของวันที่ 9 นะคะ ของงวดวันที่ 9กะ69 เนาะ69 2713 69 2713พี่น้องจ้า นะคะ แอดฝนให้มาที่เด่น7และ 8 พี่น้องแอดให้มาที่เด่น7และ 8 นะคะ แต่ว่าแอดหลุด8เนาะพี่น้องเนาะแอดหลุดผิดตัวอีก หลุดผิดตัวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ กะผิดนะคะ เข้าเฉพาะเด่น7นะคะ เข้าเด่น7นะคะ พี่น้องจะ เข้าเด่น7ส่วนเลขรูดที่แอดรูดนะคะ ไม่เข้านะคะ แต่ว่าก็มาเข้าที่72นะคะตัวกัน เนาะตัวกันของแอดฝนเข้าที่72นะคะ เข้า72โอเคก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้านะคะ72เห็นไหมคะเข้า72ล่างนะคะ72 27นะคะ เข้าล่างนะคะ ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ตามความคาดหมายนะคะ เขาติดต่อกันมา 3-4 งวดแล้วพี่น้องจ๋าเนาะ ส่วนเลขวิ่งพี่น้องส่วนเลขวิ่งนะคะเลขวิ่ง เลขวิ่งนะคะ9นะคะพี่น้อง เข้า9นะคะเข้า9นะคะเข้า9นะคะเข้า9ในชุด6ตัวนะคะ9เข้านะคะ2มาไหม2มาใน2ตัวล่างชุด4ตัวพี่น้อง6พี่น้อง6ก็มานะคะ6ก็มาในชุด นะคะในชุด6ตัวนะคะของสปป.ลาวนะคะสรุปก็คือเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งแอดให้ไป5ตัวเข้า3ตัวนะคะเข้า3ตัวคือเก่านะคะเลขวิ่งกับจะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดได้เลขดับแม่นๆมาตัดกะน่าจะได้ไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งของแอดนะคะ กะ มา ลุ้นกันงวดหน้าพี่น้อง มาลุ้นกันงวดหน้านะคะ ก็จะคุกคะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า พอดีขาตั้งหักขาตั้งมีปัญหานะคะใส่บ่ได้นะพี่น้องเนาะก็ เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะ มาดูงวดของวันที่พี่น้อง มาดูงวดของวันที่ 11นะคะ มาดูงวดวันที่ 11เนาะ เดี๋ยวแอดเพิ่นก็จะใส่เป็นกระดาษ A4 แบบนี้ดีกว่านะ เพราะว่าแอดบ่มีขาตั้งพี่น้อง งวดของวันที่ 11 พี่น้องจ๋างวดของวันที่ 11 เด่นนะคะ เด่น แอดได้เด่น 8 และ 3 แอดได้เด่น 8 กับ 3 พี่น้อง จริงๆ 8 กับ 3 มันก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะแต่ว่า ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องจะมักตัวใดนะคะจริงๆแล้ว8 กับ 3 ก็ เขาก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกันแต่แอดให้แยกมาเลยเนาะ แอดรูดไปที่8พี่น้องรูด8อีกคือเก่าเด้อพี่น้องจ้ารูด8อีกจักสิรูดถูกโตหรือผิดโตคือเก่ากับหูเนาะพี่น้องเนาะพิจารณากันเอาเด้อจ้าเด้อ8นะคะแอดรูดที่8 80พี่น้อง80 81 82 83 84ค่ะ 85 86 87 88และ89นะคะ โอ้ย เห็นชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแอดกะเขียนตัวใหญ่อยู่ นะคะ เขียนตัวใหญ่กลัวยานพี่น้องเบิ่งกันบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวกันนะคะตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกัน ของแอดนะคะตัวกันแอดคือเก่าพี่น้องจ้าตัวกันแอดจะให้เป็นในหลัก3เนาะ ตัวกันแอดจะให้ในหลัก3ก็คือ39 32 36และ30นะคะ ตัวกันของแอดนะคะแอดจะให้ในหลัก3นะพี่น้องเนาะ นะคะให้หลัก3วันนี้ให้4คู่นะคะวันนี้ให้4คู่เด้อ ใน ปากกาแดงอยู่ใส่ ในส่วนของรูด8พี่น้องในส่วนของรูด8แอดก็จะเน้นให้ก็คือ 89 82 86 และ 80 นะ4ชุด4คู่เช่นกันนะคะให้4ชุด4คู่เช่นกันนะคะ แล้วก็เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งงวดนี้แอดให้ 9 2 6 และ 0 นะคะ ให้ 9 2 6 0 นะคะเลขวิ่งนะคะหาตัวแม่นนะคะหาเลขดับแม่นๆมาตัดนะคะ พี่น้องหาเลขดับแม่นๆมาตัดเอานะคะงวดนี้ได้หน่อยนะคะได้4ตัวนะคะเลขวิ่งของแอดนะคะได้ทั้งหมด4ตัวปกติจะ6ตัวหรือ5ตัวขั้นต่ำนะคะแต่วันนี้ได้4ตัวเนาะ ลองหยิบจับนะคะลองเลือกหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะ เบิ่งเอาก็จะประมาณนี้แหละค่ะงวดของวันที่11นะคะ งวดของวันที่11พฤษภาจะประมาณนี้นะคะแอดให้ไปที่เด่น8และ3นะคะเด่น8และ3แอดรูดไปที่8เด้อ แอดรูดไปที่8นะคะ80ถึง89นะคะส่วนตัวเน้น แอดผลกันเน้นไปที่80 82 86และ89นะพี่น้องเนาะส่วนตัวกันของแอดนะคะส่วนตัวกันของแอดแอดให้ไปที่3นะคะไปที่หลัก3ก็คือ39 32 36และ30นะคะเลขวิ่งก็จะ มี4ตัวนะคะงวดนี้เลขวิ่งของแอดมี4ตัวทั้งเบิดนะคะก็จะมี9 2 6และ0นะคะพี่น้อง นะคะ9 2 6และ0และก็ที่สำคัญนะคะ9เท่ากับ6นะคะพี่น้อง9และ6คือตัวเดียวกันนะคะแอดจะบ่ได้เขียนให้นะคะแอดจะบ่ได้เขียนให้มันจะเละเกินไปเนาะพี่น้องกับพิจารณากันเบิ่งเอาเนาะมักเก้าก็อย่าลืมกลับตัวเป็น6พี่น้องมัก6ก็อย่าลืมกลับตัวกลับหัวเป็นเก้าเด้อก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ้าเนาะแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณากันเอานะคะ เลขนะคะพี่น้องจ้าเลขมาจากการคำนวณเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพิจารณาเลือกจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เขามาเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ บ่ทิ้งบ่ปากันไปไสเนาะก็ยังเข้ามาเป็นกำลังใจให้กำลังใจกันนะคะเบิงพยายามเบิงให้จบคลิปนะเนาะพี่น้องเนาะคลิปมันก็บ่ได้ยาวนะคะให้กำลังใจกันนะคะ ตัวเลขก็ให้ไปฟรีนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะขอบคุณหลายๆนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องท่านใดนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแอนฝนนะคะหยิบจับตัวใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองขอให้ ปังๆนะคะขอให้ปังๆนะคะ พี่น้องนะคะขอให้เบิดหนี้เมื่อสินร่ำรวยมีเงินแสนหลักแสนหลักล้านกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สิลากันไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า